สวัสดีครับ ก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกทุกท่านนะครับ ผมก๊อฟนะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็ที่ได้พูดไว้นะครับ ตั้งแต่น่าจะวันเมื่อวานนี้หรือวันก่อนที่ผมทำคลิปลงนะครับ ที่พูดถึงอ่า อะไรนะเนื้อสังฆความหมายของคำว่า เนื้อสังฆวานรนะครับ ที่พูดถึงพระเหรียญเหรียญเหรียญหล่อโบราณปิดพิมพ์ปิดตานะครับ ของหลวงปู่บุญสิริน สิรินธรนะครับวัดวัดบ้านจีดนะครับ ผม ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงรายละเอียด แล้วก็เราจะมาดูพระองค์จริงนะครับ ว่า พระปิดตาเนื้อทองระฆัง หรือ เอาง่ายๆมันเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ เป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับ เป็นเนื้อทองระฆังเก่าที่ได้ชำรุดแล้วนำโลหะ ทองระฆังเก่าเนี่ย มาหลอมนะครับ เป็นเป็นโลหะมวลสารหลักนะครับ แล้วก็ได้นำของวัตถุอาถรรพ์ซึ่งอันเป็นมงคลเนี่ย เช่น หมุดตึงค่ายเก่าอะไรเงี้ยครับ ตัวยึดกระเบื้องหลังคาอุโบสถอย่างเงี้ยครับ ตะปู ยึดยึดกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็หลายๆโลหะที่อันเป็นมงคลต่างๆนะครับนำมาผสมเพื่อ คือไม่ต้องเสกก็ขลังนะครับผมเอาง่ายๆและแต่ส่วนมากคราวนี้ฮะนำโลหะมันเป็นโลหะผสมเนาะ แล้วโลหะพวกเนี้ยมันต่างโลหะกันนำมาหลอมเนี่ยเวลาหลอมเนี่ย จุดจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะมันแตกต่างกันนะครับฉะนั้นพระยิ่งแล้วด้วยว่าเป็นพระหล่อโบราณด้วยครับคราวนี้ ด้วยว่าด้วยว่าเป็นพระหล่อโบราณด้วยหาซึ่ง จะหาสวยยากมากครับ ผิวตึงๆแบบเนี้ยแบบที่ผมจะนำมาให้ชมกันวันเนี้ย หายากมากครับส่วนมากเนี่ย บางองค์ก็จะเป็นแบบเป็นรูพุนทั้งองค์เลยก็มีฮะ บางองค์เป็นรูพุนทั้งองค์เลยฮะ องค์นี้ผมคัดมาถือว่าสวยมากในในความรู้สึกของผมนะครับในความรู้สึกของผมแล้วก็เป็นเนื้อเป็นเนื้อทองระฆังที่ โอ้ผมเล่นมาผมว่าองค์นี้สวยครับ ถามว่าอาจจะมีสวยกันนี้ก็ได้แต่ผมยังไม่เคยแต่ผมยังไม่เจอนะครับส่วนมากเขาจะเก็บกันนะครับหลวงปู่บุญนะครับช่วงนี้ก็ เริ่มกลับมาฮอตฮิตกัน มากๆแล้วนะครับมากๆแล้ว แล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่บุญเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับยกเว้นรูปรูปเหมือนแล้วก็ เหรียญรุ่นแรกนะครับ อืมท่านเป็นพระที่ชอบจานนะครับ ท่านเป็นพระที่ชอบจานเครื่องรางของท่านมีหลายรูปแบบฮะมีทั้งตะกรุดมีทั้งอ่า พวกเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าแกะเป็นพิมพ์ต่างๆแล้วก็หลวงปู่ลงจานนะครับผมพวกนั้นจะอยู่ในหมวดเครื่องรางนะครับ มีมีอยู่จริงนะครับมีการแต่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ราคาสูงพอสมควรแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนให้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากเขาจะนำไปใช้กันจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดเลยดีกว่าของพระองค์จริงเลยดีกว่าว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะฮะถ้าว่าที่ผมบอกว่าสวยเนี่ยสวยของผมมันคือสวยยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ <coughs> เราก็มาดูใน รายละเอียดนะครับของ พระองค์จริงกันนะครับผม ที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับพูดไว้พูดไว้ข้างต้นนะครับก็นี่คือ เหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณพิมพ์ปิดตานะครับ <coughs> หลวงปู่บุญสิรินธรหรือปู่บุญหลวงปู่บุญสิรินทโลนะวัดบ้านจีดนะครับผม นี่คือปิดตาปิดปิดตายุคแรกนะครับปิดตายุคแรกนะครับ งานเนี่ยเป็นงาน handmade คลาสสิกนะครับออกแบบพิมพ์ที่สวยงามมากนะคุณดูนะครับคุณดูนะครับ มีมีมีอ่า มีอ่ามีมีน่าจะมีสักประมาณสักสองสามพิมพ์นี่แหละครับแต่พิมพ์นี้อ่าแต่เรายึดพิมพ์นี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าจะจะจะพบเจอเห็นเอ้ยจะจะจะเท่าที่เราพบเจอก็จะเจอแบบพิมพ์พิมพ์แบบนี้นะครับผม อ่าองค์นี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับหรือเป็นโลหะผสมนะครับมวลสารหลักคือเนื้อทองระฆังนะครับ เนื้อทองระฆังโบราณนะครับเป็นเป็นระฆังเก่าที่ที่ชำรุดนะครับที่แตกที่อะไรแล้วนะครับนำมาเป็นจำนวนมวลสารหลักนะครับแล้วก็ผสมวัตถุอ่าอันเป็นมงคลนะครับเช่นอ่า ที่เขาเรียกอ่าเนื้ออ่าปิตาสังฆวานรของหลวงปู่บุญนี่แหละครับนี่ครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่คือเนื้อสังฆวานรนะไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อทองระฆังผสมตะปูสังฆวานรนะครับเหล็กหมุดพวกนี้ครับที่เป็นวัตถุอาถรรพ์นะครับนำแล้วก็เป็นวัตถุที่เป็นมงคลนะครับนำมานำนำนำมาหลอมนะครับนำมาหลอม นำมาหลอมแล้วก็ ลักษณะการ ลักษณะการทำเนี่ย เป็นการหล่อช่อนะครับเป็นการหล่อช่อนะครับโดยนะครับโดยโลหะเข้าเข้าทางก้นเข้าทางก้นเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าโดยโลหะโดยโลหะจะเข้าทางนี้นะครับ เห็นไหมฮะอ่า เนี่ยโลหะจะเข้าทางก้นนี้เนี่ย ลักษณะเป็นเป็นกรรมวิธีการหล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อช่อนะครับหล่อช่อเป็นลักษณะเหมือนหล่อช่อเหมือนอ่าต้นไม้อะครับเหมือนรูปต้นไม้นะครับ ที่จะมีพระเนี่ยแต่กิ่งก้านสาขาออกไปนะครับ อ่า สร้างจำนวนจำกัดนะครับถามว่าระบุระบุจำนวนได้ไหมผมบอกเลยว่า เนื้อทองระฆังหายากกว่าเนื้อตะกั่วนะครับส่วนมากเนี่ยที่เท่าที่ผมพบเจอนะครับจะเจอตะกั่วนะครับ อ่าจะเจอเนื้อตะกั่วซะส่วนมากนะตะกั่วน้ำนมอะไรเนี่ยฮะ ตะกั่วน้ำนมแต่เขาวงการเขาก็นิยมตะกั่วน้ำนมแต่แต่ผมเนี่ยอ่าตะกั่วน้ำนมมันเห็นเยอะแล้วนะครับแต่เนื้อทองระฆังเนี่ยยังไม่เคยมีใครนำนำออกมาพูดถึงสักทีนะครับผมก็เลยนำนำออกมานะครับถามว่ามีเก๊ไหมมีครับแต่น่าจะเป็นเก๊เนื้อตะกั่วซะมากกว่านะครับ องค์นี้ กว่ากว่าจะได้อัดคลิปเนี่ยองค์องค์นี้เนี่ย องค์นี้ถือเป็นพระที่หล่อหล่อโบราณเนี่ยหลายหลายหลายคนรู้นะครับ ว่าพระหล่อโบราณเนี่ย ธรรมดาเป็นเป็นธรรมดานะครับ ที่ที่พระหล่อโบราณจะ หาสวยยากนะครับ เนื่องด้วยว่า เป็นโลหะผสมนะครับ แล้วจุดแข็งตัวจุดหลอมเหลวเนี่ยแตกต่างกันแต่ แต่ไฟที่ใช้หลอมเนี่ยอุณหภูมิ อุณหภูมิเดียวอุณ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 หภูมิเดียวกันนะครับ ผม ฉะนั้นเวลาเวลาเทโลหะเข้าก้านช่อชนวนเนี่ยให้มันไหล ให้มันไหลลงไปตามช่อเข้าเข้าถึงพิมพ์พระในแต่ละก้านแต่ละก้านเนี่ย พระหล่อโบราณเนี่ย ถ้าหล่อมาได้เต็มพิมพ์แบบนี้นะครับ คือหายากมากนะครับ ผมบอกให้เลย เห็นไหมฮะ หายากมากนะคุณดูนะครับ สัดส่วน อ่าคุณดูแขนนะครับ คุณดูแขน คุณดูอ่า คุณดูมือนะครับ คุณดูมือ บางองค์ก็จะติดนิ้วมือด้วยนะอ่าคุณดูแขนดูมือนะครับ อ่า นี่คือเนื้อทองระฆังไม่ไม่มันเซ็ตตัวมันออกเป็น เป็นทองทองเหมือนกระไหลทองอ่ะไม่ใช่นะครับดำดำนี่คือคราบเบ้านะครับ ดำดำนี่คือคราบเบ้านะครับ เนี่ยเป็นพระเป็นเป็น เป็นพระที่ สามารถต่อยอดไปดูพระหล่อโบราณหลายๆหลวงพ่อได้เลยนะครับ อ่าถ้าคุณดูถ้าคุณเข้าใจกรรมวิธีนะครับ อ่าคุณดูเห็นไหมคราบเบ้านี่ดำๆนี่คือคราบเบ้านะครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับคราบเบ้าเดิมๆ อ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน นี่นะ นี่คือเนื้อทองระฆังนะครับ เห็นไหมฮะจุดดำๆดำๆสวยนะครับคุณดู จุกข้างบนคุณดูตามพื้นผิว เห็นไหมฮะ ธรรมชาติมากนะครับ องค์นี้องค์นี้เปียกองค์นี้ทองมันเซ็ตตัวนะแล้วมันสวยครับ แล้วผิวนี่ตึงนะครับผิวจะต้องตึงนะครับตึงเห็นไหมตึงแขนตึง ตึง เนี่ยคราบเบ้ายังอยู่นะครับสวยมากครับ เนี่ยหล่อติดชัดนะครับหล่อติดพิมพ์ติดชัดนะครับ อ่า ดำๆคือคราบเบ้านะครับ คราบเบ้าหล่อนะครับ เนื้อนี้ผมยังไม่ปรากฏพบเจอเห็นเกนะเนื้อทองระฆังนะเนื่องด้วยว่าทำยากครับ แล้วหาต้นแบบแบบเนี้ยไปถอดก็ยากครับ ยากมากครับยากมาก สวยคลาสสิกครับ โดยส่วนตัวผม เป็นพระหล่อโบราณพิมพ์พระพระปิดตาที่สร้างด้วยด้วยเกจิในเขตจังหวัดอุดรที่สวยงามมากแล้วก็มีเสน่ห์มากที่เนื้อหานะครับ ด้านข้างก็จะแทงตะไบนะครับ เก็บงานนะครับดูนะ ฮะ ก้นเนี่ยจะเป็นทางทาง โลหะจะเข้าทางทางทางก้นนะ เห็นไหม พอโลหะเข้าไปแล้วก็รอให้แข็งตัวนะครับแล้วก็ใช้เลื่อยเนี่ยเลื่อยออกเป็นก้านเป็นก้าน ทีละองค์ทีละองค์นะครับ หลวงปู่บุญหล่อโบราณเนี่ยเลยค่อนข้างที่จะหายากนะครับเป็นงาน handmade เป็นงาน handmade นะครับเป็นงาน handmade ถ้า ถ้าปิดตาเนื้อเนื้อสังฆวานรแบบเนี้ย ผมน่าเอาใน Google นะเอาที่แบบค้นหาได้ใน Google ผมว่าไม่เกินสามสิบองค์นะครับที่เห็นอยู่ใน Google นะครับย้อนไปตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ เห็นไม่ถึงสามสิบนะไม่น่าจะถึงด้วยน่าจะประมาณยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังหลังเนี่ยจะต้องจานทุกองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้อทองระฆังนะครับเห็นไหม เพราะหลวงปู่ท่านเป็นพระชอบจานครับ อ่า นะฮะ จานสวยมากครับองค์นี้คือสวยสุดๆเลยผมพูดตรง คือหล่อที่เต็มฟอร์ม top form top form อ่า เนื้อตะกั่วจะมีเก๊นะเดี๋ยววันหลังถ้าผมได้เนื้อตะกั่วมาเดี๋ยวผมจะเอามาไลฟ์อัดให้ชมก่อนแต่วันคือวันนี้ต้องเอาก็เลยวันนี้เอาองค์องค์เนื้อสังฆวานรมาก่อนเพราะว่า เนื้อสังเนื้อสังฆวานรเนี่ยหลายคนสงสัยหลายคนสงสัยนะครับ คุณดูเลยนะทั้งการแกะบล็อกแกะพิมพ์เนี่ย ไอ้ทั้งการแกะพิมพ์เนี่ยทำพิมพ์ขึ้นมาออกแบบพิมพ์เนี่ย ขนาดขององค์พระไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากพอดีห้อยนะครับพอดีห้อยนะครับ แล้วก็เจตนาการสร้างค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ ทางสร้างน้อยนะครับสร้างน้อย สร้างน้อยแล้วก็แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อทองระฆังเนี่ยไม่น่าไม่น่าผมยังไม่ปรากฏพบเจอเห็นกับชาวบ้านนะครับผมจะเห็นแต่เนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วน้ำนมนะครับมันจะมีสองเนื้อนะครับ อ่า แต่เราถ้าเป็นมาตรฐานเรายึดแบบนี้นะพิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแบบนี้นะ อ่า ยึดเป็นแบบมาตรฐานที่เราเห็นได้นะครับ มันจะมีหลายพิมพ์นะฮะ ถ้าพูดถึงถ้าเป็นเหรียญเหรียญหล่อโบราณนะครับถ้าเป็นเหรียญหล่อโบราณในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยถ้าเป็นเกจิยุคเก่าเนี่ยผมยกให้นี่เลยครับปู่บุญนะครับ ซึ่งออกแบบได้สวยงามมากนะครับโลหะมวลสารต่างๆเนี่ยคัดมาเนี่ยเพื่อตั้งใจนำมา สร้างนะครับแล้วนำไปใช้กันจริงๆนะครับเพราะว่าเน้นเฟ้นแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับเป็นของที่มีความหมายเป็นวัตถุอาถรรพ์เป็นของหายากอย่างเงี้ยครับ เป็นของนามดีเนี่ยครับเป็นของใช้ได้จริงอย่างเงี้ยครับมันเลยไม่ค่อยพบเจอในวงการนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับสภาพสวยๆอย่างนี้ผมรับเช่านะเอามาเลยนะ อ่า คนอื่นเช่าเท่าไหร่ผมให้สูงกว่านิดหน่อยอ่า อย่างนี้นะ ไม่ใช่ของหาง่ายนะครับไม่ใช่ของหาง่ายหายากมากครับหายากมาก ก็ฝากไว้ด้วยครับปิดตา เนื้อสังฆวานรอ่า เดี๋ยวถ้ามีถ้าได้เนื้อตะกั่วมาเดี๋ยวนำมาเอานำมาให้ชมกัน ว่าดูตะกั่วเก่ายังไงนะครับ แล้วมีเก๊มันเก๊มันจะเก๊ตะกั่วนะครับเก๊ทองระฆังเก๊ยากนะเก๊ทองระฆังเก๊เนื้อทองระฆังนี่เก๊ยากครับ อ่า ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านนะครับทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับแฟนๆที่ตาม พี่ๆที่ติดตามผมใน YouTube นะครับแล้วก็มาต่อถึง Facebook นี้ครับ ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับ ผมก็จะพยายามทำ คลิปดีๆอย่างนี้ให้ความรู้อย่างนี้เผยแพร่ออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงหลังไม่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่าผมไปทำงานนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลานะฮะ ก็พอดีสบโอกาสออกเวรเมื่อเช้านี้ก็วันนี้ก็ ทำคลิปเลย ก็ผมก๊อฟลาไปก่อนแล้วกันครับวันวันหน้ามีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวนำมาอัดคลิปลงให้ชมกันอีกทีนึงวันนี้ก๊อฟลาไปก่อนครับสวัสดีครับ